ครับสวัสดีนะครับ บันไทยเรานานแล้ว FC ถามหา FC บอกว่า พี่ชูไม่เห็นถ่ายพี่เหลาบ้างเลย เรา ไม่ว่างครับ ต่างคนต่างไม่ว่าง ติดหน้าที่ภารกิจ นี่ไม่ว่างเห็นไหมนี่ไม่ว่างนี่
ใครทำอะไร
วันนี้ก็รับหน้าที่ล้างมาร์คทรี ล้างสองรอบครับสะอาดเอี่ยมแล้ว ดูครับสวยไหม สวยไหม นี่สุดหล่ออยู่นี่ สุดหล่อผมก็ยังไม่ได้ล้างครับ ยังไม่ได้ล้างเลย ผมชโลมไว้นะครับ วันนี้ล้างมาร์คทีก่อน ชโลมไว้หมดแล้วเห็นไหม ผม เดินตามพวก ที่เราอัดจระบีครับมันจะแลบชโลมไว้หมดนะครับ ข้างล่างก็เรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้ก็รอฉีด แล้วก็ลงน้ำแฟบเลยล้างทั่วคันครับ เช็ครถเก็บไว้ <laughs> เช็คความพร้อม นะครับ นี่ มีดินติด ตอนที่ ขึ้นไปเกลี่ยดินนะครับ มันจมตูดครับแต่ไม่ได้สวิงนะไม่ได้สวิงให้มันถูนะครับแค่จมตูดเฉยๆก็สภาพเดิมครับ ไม่มี อะไรเสียหายครับ สีที่ผมทำก็ยังมึงเกลอะเลย โอเค นี่ครับสภาพ วันนี้ย้ายรถมาหนึ่ง เจ้าส้มลาย ก็กำลังตามมานะครับย้ายมาเข้ามา วันนี้ล้างเจ้ามาทีสองรอบเลยนะ เพราะเอามา แบบ รถเขา ใช้อยู่หน้าเดียวเนาะเขาไม่มีอันนี้เนาะพอล้างไปนี่ครับ ผมบอกเลยคันนี้ขับสบายมาก ระบบดีครับ ดูสวยเลยอะดูครับสวยไหม ทรงยังเดิมครับเครื่องยังแป๊ด นี่ เจ้าสมบัติย่า เจ้ามะนาวอยู่นู่น ก็กลับมาอยู่โกดังเหมือนเดิมแล้ว กล้องโทเกะ สงสัยแบตหมดแล้วเรา ไม่มีแสงไฟเลย
แล้วใส่ไปงั้น
เดี๋ยวดูก่อน เอามี <laughs> เด็ มันขึ้นสีแดงปึ๊บ เนี่ยขึ้นแล้ว เนาะ
ตอนนี้แกดูพี่
<laughs>
ถ้ามันมี
อะ
ตั้งแต่แกคุยมากับนี่ไม่มีเสียงพูดเลย
มีไหม
คุยได้
เอาแกได้ยินเราไหม
แกไม่ได้ยินแต่แกคุยกับเราได้
ใช่ไหม
แต่เสียงมันจะเบา
ได้ยินไหมจ๊ะ
ตอนนั้นแกสั่งงานผมสั่งกับกล้องเลย
อ๋อ เอาแล้วแกไม่ได้ยินแล้วแกคุยกับเรารู้เรื่องเหรอ
ไม่ เราอะได้ยินแกพูดอยู่ แต่ไม่รู้เราพูดไปแกได้ยิน
เสียงดังไหม
พอฟังรู้เรื่อง สั่งงานกับกล้อง
เอาสั่งข้างบนเนี่ยตอนแรก อย่า ดีจังวะ นั่นเห็นไหมไฟก็พริบ พริบอยู่ อ๋อถ้ามีไฟ มันจะขึ้นสีฟ้า ถ้าขึ้นสีแดงอะ เนาะ
ไม่รู้เขาใช้งานยังไงเนี่ย
ถ้ามีสัญญาณหรือเปล่า ถ้ามีสัญญาณขึ้นสีเขียว ถ้าไม่มีมันขึ้นสีแดง
จะแบบนั้นแหละนายท่าน
สมลายมาจะลงตรงไหนอ่ะ นี่ครับอยู่สองคน นอนคันไหนเนาะคืนนี้ นอนไม่โคหรือเปล่า เดี๋ยว ตีไม่โค นอนแล้วก็บาไม่ได้ครับ <laughs> โคแบตหมด <laughs>
นอนสมบัติยา
ผมไปเปลี่ยนแบตมาแล้วนะครับเป็นแบตมือสอง
ดู นอนสมบัติยาแกตีทำเป็นเตียงใหญ่เลย เหมือนของมะเขือ
ไม่มีพัดลมแล้ว
ก็ลงหลังรถพี่เหรอ ไอ้นั่นใช้ได้เด้ที่เสียบุรีเนี่ย
จอรายวันกลัวแบต
ชาติมีแต่
เดี๋ยวก่อน นอนไม่โคนะ
อ้าวไม่คูเขา
ไม่โคก็ได้นะ
ไม่คูค่าคายเตะ
พรุ่งนี้ก็ฉีดล้างเลย ชโลมไว้ทั้งคืนเลยเนี่ย พรุ่งนี้เดินน้ำแฟบรอบเดียวจบเลย ฉีดก่อนเดินน้ำแฟบ โอ้ เฉพาะคันนี้ก็เล่นจะเหนื่อยเลย ถ้าล้างคนขับเขาล้าง ดูแลล้างดีๆนะรถ แมคโครมันล้างไม่ยากครับถ้าดูแลดีๆ ทำความสะอาด มันก็ดูใหม่ตลอด
เนาะ ทำสีใหม่ยิ่งทำไมไปอีกเนาะ
สภาพนี้ก็สวยแล้วนี่จะเอาขนาดไหน เครื่องยังเป๊ะ ฮะ แล้วตอนกลางคืนมองเห็นไหมนะ กล้อง ไม่มีไฟเลย เนาะ เคยเห็นบ่
ไฟนี่แล้วสอง เราจะนั่งมืดสิ
เออ โอ้ ได้
โอ้เขาเห็นพุงมันแล้วนะ
มีพุงก็ต้องโชว์ อะไร
น้ำชาดิน้ำชา
เอาอีกแล้ว จะเลิกแล้วนะ
พอแล้วเดินกินมันหกหมด นั่งกิน